You two Play Presents Bridgestone Always With You สนับสนุนโดย Bridgestone เคียงข้างคุณทุกเส้นทาง Bridgestone ยางยอดนิยมอันดับหนึ่ง
You know I'm always with you.
Bridgestone.
สวัสดีครับ พวกเราวีเจจาก you two play ที วี นะครับผมโตตาครับ
แพลวค่ะ
จูเนียร์ครับผม
วินครับผม
วันนี้พวกเรานะครับพาทุกคนมาอยู่ที่ลานพาร์คพารากอนนะครับกับงาน you two Play Presents Bridgestone Always With You นั่นเองครับอยากจะบอกว่างานในวันนี้นะฮะพวกเราเนี่ยจัดเต็มมากเลยทีเดียวครับ
ใช่
ภายในงานวันนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับแพลวครับ
วันนี้นะคะก็มีศิลปินมากมายเลย โอ้โห อย่างพี่บุรินทร์อย่างนี้ ใครๆก็อยากดูใช่ไหมอืม
ครับผม แล้วปี
มีนอกจากพี่บุรินทร์นะฮะ ก็มี Groove Riders ก็มาทั้งวงเลยแหละฮะนะฮะแล้วก็มี Palmy นะฮะ มี Lomosonic มี The Richman Toy นะฮะ แล้วก็มี Tattoo Colour ด้วย แล้วที่สำคัญงานนี้เราแจกอะไรครับพี่วิน
เราจากรถยนต์ Mazda สองนะเอ้ยแต่จะบอกก่อนนะว่า Tattoo Colour กับ The Richman Toy เนี่ยเขามีโชว์พิเศษด้วย
โอ
นะครับผม้ ใช่
อืม
มา
โอ้ยวันนี้นี่พวกเราทั้งเอ่อวีเจทั้งหมดเนี่ยมีพี่ก้อยค่ะพี่ก้อยเป็นหนึ่งคนนะฮะพี่ก้อยอยู่บนเวที
ครับผม
วันนี้เด่นเกินหน้าเกินตาเลยนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะสำหรับวันนี้นี่นานๆทีกว่าจะได้มารวมตัวพร้อมๆหน้ากัน ก็เดี๋ยวสนุกสนานกันอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนครับผม
อย่าลืมแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วเนี่ยพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไปเนี่ยสามารถดูได้นะครับกับรายการพิเศษของเรานั่นเองครับรับรองว่าคุณจะได้เห็นภาพบรรยากาศทั้งหมดเลยนะฮะที่เกิดขึ้นที่ลานพาร์คพารากอนแน่นอนครับไหนๆก็มาแล้วนะครับเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยใครมีแฟนคลับมาบ้างครับ
โตนค่ะแฟนคลับ
จะบอกว่างานครั้งนี้นะฮะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับพวกเรานะฮะชาว ยู ทู Play ทุกท่านเลยนะฮะเพราะว่าครั้งนี้นะฮะเป็น big concert จริงๆครับมีศิลปินเนี่ยมากมายเลยนะฮะแล้วก็มีของรางวัลชิ้นใหญ่นะฮะที่จะบอกว่าเป็นรถยนต์เลยนะฮะ Mazda สองนั่นเองนะฮะแต่ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยเรานะฮะ ยู ทู Play และ Bridgestone เนี่ยนะฮะเรามีคอนเสิร์ตมาแล้วนะฮะสามครั้งก่อนจะมาเป็นครั้งนี้นะฮะครั้งที่สี่นะฮะงั้นเดี๋ยววินจะพาไปดูนะฮะว่าคอนเสิร์ตครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยนะฮะเราจัดที่ไหนและความมันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามวินไปดูกันเลยครับ
You two Play presents Bridgestone Always With You, baby.
ถ้าพร้อมจะสนุกกับไทเทชูมือขึ้นสวยๆผมดูหน่อย ทั้งซ้ายทั้งขวาข้างหน้า let's do it. Hold it, come on.
Yeah, put your hands, put your hands up.
How Put it up.
Yeah, put your hands, put your hands up.
Let's go.
Yeah, put your hands, put your hands up. Yeah, put your hands, put your hands up. Go, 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 go.
Okay, my
Hey, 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 hey.
สวัสดีทุกคน พวกเรา ยี่สิบห้า อ้าว ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหมก็
ไม่รู้จักกลัวที่ก้อนใหญ่
ท้องทะเลก็ดูสดใส
ไม่รู้จักกลัวที่ลูกใหญ่
เป็นยังไงกันบ้างครับกับความสนุกนะฮะทุกครั้งของคอนเสิร์ตที่ผ่านมานะฮะไม่ว่าจะเป็นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับผมเรียกได้ว่าสนุกทุกครั้งจริงๆนะครับผมและครั้งนี้นะฮะจะบอกว่าเป็นครั้งที่สี่นะฮะแล้วก็เป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับเพราะว่าในงานในวันนี้นะฮะจะมีทั้งศิลปินมากมายนะครับผมรวมไปถึงของรางวัลนะครับผมแล้วก็เกมต่างๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยคนเริ่มเยอะแล้วนะครับผมจะบอกว่านะครับผมว่างานในครั้งนี้นะฮะเกิดขึ้นได้เพราะว่า Bridgestone นะฮะและ ยู ทู Play ของเราเนี่ยนะฮะร่วมมือกันจัดกิจกรรมที่สนุกมากๆเลยขึ้นมานะครับผมเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะสนุกขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวติดตามต่อจากนี้ไปเลยครับ
ฉันฉันออกมาคอยเธอกระดานนั่งมาโอซาจูสินเดอเวลาเจอกันไม่ฉันมามาโอซาจูสินเดอเวลา
ใจเอาไว้ และคิดถึงหน้าพอ แม่ของเธอไว้ หากอารมณ์เธอพลุกพล่านขึ้นเมื่อไร จงจำเอาไว้
You two Play present Bridgestone Always with you ครับ
You two Play Presents Bridgestone Always With You สนับสนุนโดย Bridgestone เคียงข้างคุณทุกเส้นทาง Bridgestone ยางยอดนิยมอันดับหนึ่ง
You know I'm always with you.
Bridgestone.